ครับก็กลับสวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกๆท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันอีกครั้งนึงนะครับ วันนี้ก็ มาแก้มือที่คลองจระเข้อีกเหมือนเดิมนะครับก็เป็นหมายเสาไฟล้มนะครับนี่นะครับจากรอบที่แล้วนะ รอบที่แล้วได้ยี่สกไป2ตัวนะครับแล้วก็ปลาเล็กปลาน้อยผมก็ปล่อยหมดเลยนะครับ <laughs> สรุปแล้วปล่อยหมดนะครับ ยี่สก2ตัวนะครับแล้วก็สวายตัวหนึ่ง นะครับก็วันนี้มาแก้มือนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะน้ำขึ้นเยอะนะครับน้ำขึ้นเยอะแล้วก็น้ำขุ่นด้วยนี่ น้ำขึ้นเยอะ เมื่อคืนฝนตกหรือเปล่าน่าจะฝนตกนะครับเพราะว่าผมมาดูถนนเปียกน้ำนะเมื่อคืนน่าจะฝนตกนะครับ น้ำขึ้นเยอะมากนะครับไหลเอื่อยๆนะครับน้ำก็ไหลเหมือนเดิมนะครับ สวะผักตบก็ลอยเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอาจจะเบาบางหน่อยวันนี้นะครับ ก็ ในส่วนของวันนี้ ในส่วนของเหยื่อก็ใช้เหยื่อเก่านะครับที่ผมเหลือ จากรอบก่อนๆนะครับ ก็เอามาปั้นตีเลยไม่ได้ผสมอะไรไม่ได้ผ่าอะไรเลยครับเป็นเหยื่อเก่านะครับผมเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ ประมาณนี้ รอบนี้เปลี่ยนตัวเกี่ยวนะครับเป็น มันหมูน้ำแดงนะครับประมาณนี้ ในส่วนของอุปกรณ์ก็เหมือนเดิมนะครับจะเปลี่ยนแปลงคือตัวเกี่ยวแล้วก็ตะขอ นะครับ ตะขอผมก็จะเปลี่ยนเป็นกามาเบอร์7นะครับ ซองสีชมพูนะครับแล้วก็มีคละกันบ้างนะครับประมาณนี้ก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับเพราะว่าเท่าที่เคยตกนะครับคลองจระเข้เวลาน้ำขึ้นนะครับปลาไม่กินนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับเพลงคว้างวันนี้ไม่มีนักตกปลาครับตั้งแต่ขี่รถมาไม่เจอนักตกปลาเลย โอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวลุยเลยดีกว่านะตอนนี้สายแล้ว7 โมงแล้วจะ8 โมงแล้วนะครับ ปลานิลน้อย ปลานิลน้อยครับ <coughs> ช่วงนี้มีแต่ปลาเล็กเข้านะ ตะเพียนน้อยก็2ตัวแล้ว2ตัว3ตัว ก็ปลานิลน้อยนะครับ ปลาใหญ่ยังไม่เข้าเลย ตอนนี้ก็8 โมงกว่าแล้วจะ9 โมงแล้ว อ่ะ ลุยต่อฮะ เนี่ยนะฮะ ก็จะมีแต่ตะเพียนน้อยกับปลานิลน้อยเข้านะ ยี่สกยังไม่เห็นเลยนะครับ ไม่รู้เป็นที่น้ำไหลเบาหรือเปล่า ตัวนี้ไซส์โอเคอยู่นะพูดถึง อันนี้ไซส์สวยเลยครับ ประมาณฝ่ามือนึงได้นะ โอ้ยลืมปิดลอกครับลอกไหลเลย โอเคครับปลานิลเข้าเฉยเลย ไซส์สวยด้วยนะ ตัวแรกเนี่ยที่ผมได้จากคลองจระเข้นะครับปลานิลไซส์นี้นะ โอ เคครับ ครับก็จากรอบที่แล้วนะครับ ก็ ปลาหลุด บ่อยนะครับตะขอเก่านะครับน่าจะเป็น ที่ตะขอไม่คมนะครับ ก็รอบที่แล้วก็หลุด3ตัวนะตัวใหญ่นะครับก็จะวิ่งเข้าเนี่ยครับเข้าป่าข้างหน้าเนี่ยครับเข้าไอ้ ตรงเสาไฟล้มเนี่ยตรงที่เราเห็นนะครับวิ่งเข้าไปประมาณ2ตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งก็มาใกล้จะถึงฝั่งแล้วนะครับรอบที่แล้วนะก็หลุดนะฮะ ตะขอมันน่าจะไม่คมนะครับแล้วก็อาการปลาก็กินแปลกๆนะครับ ไม่ใช่ยี่สงแน่นอนนะครับอาการปลาแบบนั้น เท่าที่ตกมานะครับ คลองจระเข้นะครับอาการปลาคือแบบ ถ้าไม่นวลจันทร์ก็ สวายคิดว่านะครับ รอบนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นมันหมูน้ำแดงแทน นะครับ แล้วก็ใช้ตะขอใหม่นะครับ <laughs> จากที่หลุดรอบที่แล้วนะครับรอบนี้ก็เปลี่ยนตะขอใหม่นะครับก็จะประมาณนี้ยี่สกน้อยครับ อันนี้ตัวที่2แล้วนะ ตัวแรกไม่ได้ถ่ายนะครับตัวแรก อันนี้ตัวน้อยนะ <laughs> เอายี่สกเริ่มเข้าแล้วนะครับตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเที่ยงครึ่งแล้ว เอาละยี่สกเข้าแล้ว เอาละครับนวลจันทร์ตัวแรกนะ โอ้ ปลาไม่ค่อยเข้านะปลาเข้าห่างมากครับก็ไม่ค่อยเห็นตัวด้วย ตอนนี้ก็จะบ่ายโมงแล้ว เนี่ย จริงด้วย ได้ จะไม่มาเอา ไซส์เล็กครับไซส์เล็กไซส์ไม่ใหญ่ไซส์ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ โอ้ พอได้อยู่ครับ เอาไกลๆหน่อย มาแล้วจ้ายี่สกตัวที่3นะ โอเคครับพอได้อยู่ไซส์ก็น่าจะอยู่ที่6ขีด7ขีดก็ ประมาณนี้ กำลังพอดีครับ กินโฟมนะตัวนี้กินโฟม ลองเปลี่ยนดูนะปลามันกินแปลกๆก็เลยลองเปลี่ยนเป็นเม็ดโฟมดู ก็ได้ตัวเลยนี่ครับ งานครับผม พอได้งัดอยู่ฮะ <laughs> นะครับ ก็ หลักๆก็ตะเพียนนะฮะมียี่สก นวลจันทร์มาตัวหนึ่งนะ ก็ปลานินโบมาตัวหนึ่งนะ โอ้ประมาณนี้นะยี่สกก็ไซส์ไม่เท่าไหร่นะ ก็ผิดหวังไปหน่อยนึงนะครับ โอเคครับประมาณนี้นวลจันทร์ก็ตัวน้อยนะตัวไม่ใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะคัดไซส์อยู่ นะ ประมาณนี้ นะครับก็หมายเสาไฟฟ้าล้มนะครับ กะว่าจะมาแก้มือนะครับก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับ คือ ปลามากินช่วงประมาณ5 โมง นะครับก็คือปลามากินช่วงประมาณ5 โมงเที่ยงนะครับปลาเริ่มกินนะ ช่วงเช้าๆสายๆคือเงียบเลยนะครับนั่งเหงาเลย นะครับ ก็อาศัยว่าบอมเหยื่อนะบอมทุกชั่วโมงอยู่แล้วนะ ก็พอเลย พอได้ตัวอยู่นะครับ ยี่สกตัวแรกมาประมาณ5 โมงนะครับ พอนึกว่าจะไม่มานะครับ ก็ ประมาณนี้แหละ <laughs> เกือบว่าตัวไม่รอดนะครับพอตัวรอดอยู่นะครับก็พอได้อยู่ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับโปรแกรมมีอยู่แล้วนะครับโปรแกรมคลิปหน้าเดี๋ยว ติดตามรับชมกันดูว่าผมจะไปที่ไหนนะครับก็รอบหน้าออกอ่างนะ บอกแค่นี้นะครับปีหน้าออกอ่างรอบหน้าออกอ่างนะครับ ก็ประมาณนี้ส่วน คลองก็พักไว้ก่อนนะครับโอเคครับประมาณนี้